วันนี้สิ่งที่พลเอกรังสีทำให้กับลูกพรรคเนี่ยผมว่ามันเยอะมากมายมหาศาลมาก ฉะนั้นเราต้องอย่าให้โอกาสนี้หลุดมือ มันจะเป็นโอกาสเดียวด้วย เพราะท่านบอกแล้วว่าถ้าเกิดคนเลือกท่านไม่เยอะพอ ก็แสดงว่าวิธีการของท่านมันล้มเหลวท่านก็จะหยุดท่านก็จะเลิกไง ท่านไม่ใช่มาเล่นการเมืองแบบนักการเมืองบางคนที่เล่นการเมืองตั้งแต่หนุ่มจนแก่จะตายอยู่แล้วยังไม่ยอมเลิกเนี่ย ผมจึงต้องจำเป็นต้อง กลับมานั่งที่ตรงนี้เหมือนเดิม การเอาผมไปลงเดินพื้นที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหนื่อย ถ้ายิ่งจะให้ผมไปเดินเพื่อจะไปทักทายแฟนคลับ ก็ไม่เป็นไรถ้าแฟนคลับจะไม่เลือกเพราะผมไม่ลงไปทักทายก็ไม่ต้องเลือก แต่คนที่เป็นแฟนคลับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าผมจะนั่งพูดอยู่แค่ตรงนี้ไม่ลงไปจับไม้จับมือด้วยยังไงเขาก็เลือก จริงไหมครับพี่น้อง วันนี้ผมอยากให้พลเอกรังสีมีเวลาได้นอนเต็มอิ่ม แล้วไปดีเบต ไปประชันวิสัยทัศน์กับพรรคอื่นอย่างสดชื่นไม่ใช่ไปในสภาพที่ทรุดโทรม นอนไม่เต็มอิ่มตาโลย นะ ฉะนั้น ผมขอนะครับ โปรแกรมที่ท่านพยายามเรียกร้องผมเนี่ย งดได้งดเถอะครับ อย่าให้ท่านต้องลำบากใจครับ พี่รังสีใครเรียกไปก็ไปหมดเพราะแกเป็นหัวหน้าพรรค ลูกพรรคขออะไรก็ทำให้ทั้งหมด ลูกพรรคถามไหวไหมแกก็บอกไหวตลอด แกเป็นชายชาติทหาร จะให้แกตอบว่าไม่ไหวมันจะเป็นไปได้ไงวะ แกก็ไม่ต้องบอกว่าไหวแต่ผมดูแล้วแกไม่ไหว น่าจึงฝาก ผ่านสื่อตรงนี้ไปเลยว่า พอสักทีได้ไหม เลิกเรียกร้องได้ไหม คุณยังจะเอาหัวหน้าพรรคไปเดินอีกเหรอ ช่วยตอบผมหน่อย จริงไหมครับวันนี้เราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา พรรคเราเนี่ยมันเกิดจากโซเชียล มันเกิดจากต้นทุนที่ต่ำ ไอการตั้งเวทีผมก็บอกแล้วไม่เห็นด้วย มันคือการเมืองโบราณ ไม่มีใครหรอกครับ ยอมเสียเวลาเดินทางมาฟังนักการเมืองโม้ ไอ้ที่มานั่งฟังอ่ะจ้างมาทั้งนั้นแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไรกัน ใช่ครับ รักพลเอกรังสีมาร์คพิทบูลไม่ต้องรักก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องรักผมผมอยู่คนเดียวบนโลกนี้ใบนี้ได้ ผมอยู่ท่ามกลางวงล้อมผู้คนมานานแล้ว ผมรู้แล้วว่าสัจธรรมชีวิตเนี่ยครับ ตราบใดที่เรามีผลประโยชน์ให้เขานะไม่ต้องห่วงแล้วครับ ยังไงก็มีคนล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีประโยชน์ให้เขานะเราก็ไม่เหลือใครอยู่ดี ดังนั้นผมซ้อมมานานแล้วครับ ผมซ้อมอยู่คนเดียวมานานแล้ว แล้ววันนี้ที่ผมมาช่วยพี่รังสีผมอยากเห็นพลเอกรังสีเป็นนายกรัฐมนตรี นะแค่นั้นเอง ผมมันคงจะทำอะไรช่วยใครไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าพลเอกรังสีไปเป็นนายกท่านอาจจะช่วยประชาชนได้มากกว่านี้ ใช่ไหมครับ นี่ ฉะนั้นวันนี้นะ ผมอยากให้ลูกพรรคมาฟังนะ คือวันนี้สิ่งที่พลเอกรังสีทำไว้เนี่ยคือพรรคเศรษฐกิจเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ใช่ไหมครับพรรคเศรษฐกิจเป็นที่รู้จักอยู่แล้วพลเอกรังสีที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ยแค่คุณไปแสดงตัวนะคุณนะคือผู้สมัครของพรรคเศรษฐกิจ คุณทำได้ไหมครับ หรือจะต้องให้พี่รังสีไปเดินสายแนะนำตัวอีกว่าคนนี้นะคือผู้สมัครของผม ต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมบอกแล้วไงผมยอมคนไม่กี่คนนะ วันนี้นะ ทำงานกับพลเอกรังสีมานี่ ผมเคยคิดผมเจ๋งนะ แต่หลายๆครั้งผมก็ยอมรับผมสู้ท่านไม่ได้จริง เรื่องคิดเร็วทำเร็ว นะครับ ต้องยอมจริงๆครับ แกไวมากแล้วพี่รังสีเนี่ย เป็นคนที่ จะไม่ยอม ที่จะเสียเวลา ถ้าแกเห็นว่าอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์แกจะปรับทันทีครับ นะแกจะเปลี่ยนปรับยุทธศาสตร์ปรับแผนทันทีเลย นะแต่หลายคนก็ยังดึงดันจะเอาแบบเดิมจะเอาแบบเดิมไม่ได้ จริง ผมเรียนรู้อะไรเยอะมากเลยจากพี่รังสี จากการได้ใกล้ชิดได้สัมผัส นะ ผมได้เรียนรู้อะไรจากแกเยอะมาก แล้ววันนี้นะ ถ้าพลเอกรังสีเป็นนายกไปแล้วเนี่ย ผมยินดีเลิกเล่นการเมืองเลยนะ ผมก็จะมาใช้ชีวิตของผมไง ผมไม่ชอบนักการเมือง นะครับ นะ ผมไม่ชอบเลยนักการเมืองจริงๆ คุณก็ดูดิครับ คุณดูนักการเมืองแต่ละคนนี่ครับ แค่เห็นยังขยงเลย นะ ฉะนั้นผมจะเดินเข้าไปเป็นนักการเมืองเพื่ออะไร ถ้าจะทำการเมืองมันต้องทำในแบบที่ผมชอบเลยครับ ไม่ใช่ในแบบที่คนอื่นเขาชอบกัน นะ ไปจุดใหญ่ๆแฟนคลับอยากพบไปเพื่อ เวลาเหลืออยู่แค่20 กว่าวัน จะไปเดินสายพบแฟนคลับเพื่อ มีเวลาตรงเยอะแยะ แต่เวลาที่จะหาเสียง เวลาที่จะประชาสัมพันธ์นโยบายไปยังคนที่ ยังไม่เคยรู้จักเราเนี่ย หรือการที่จะทำยังไงที่นำนโยบายเราสื่อไปถึงคนที่ จำนวนมหาศาลเนี่ย ใช่ไหมครับ คุณว่าอะไรมันจะเกิดประโยชน์กันกับการไปเดินสายพบแฟนคลับ นะ เอาลองคิดดูกันใหม่นะครับ ฉะนั้นวันนี้เวลาที่เหลืออยู่ก่อนถึงวันที่8เนี่ย ผมอยากให้พี่รังสีมีโอกาสได้สื่อสารนโยบาย นับทั้ง5ข้อ นะครับที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติและประชาชนได้เนี่ยมากกว่าที่จะเป็นเดินพบปะสื่อกับแฟนคลับ ไปจับไม้จับมือไปถ่ายรูป ผมว่า มันช่างไร้สาระนะ มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นะ ดังนั้นวันนี้ ต้องให้พลเอกรังสีไปออกสื่อ ผมยกเลิกหมดถ้าวันไหนผมบอกเลยว่าคุณจะจัดงานก็จัดไปนะ ถ้าพี่รังสีว่างพี่รังสีไปให้นะ แต่ถ้าพี่รังสีไม่ว่างมีโปรแกรมออกสื่อหรือต้องไปขึ้นเวทีดีเบตเนี่ยผม ให้พี่รังสีไปออกทีวีนะ เอาป่ะเรา หลายคนก็ไม่เอาเอาไม่เอาก็งดดีกว่าไหม ถึงแม้วันนี้พี่รังสีอาจจะว่างอยู่นะ แต่ใครจะรู้ได้ว่าพรุ่งนี้แกจะว่าง เพราะสื่อติดต่อมาทุกวัน แล้วแต่ละคนไปเจอไหม เราได้มีโอกาสไปประชันวิสัยทัศน์ ให้ประชาชนเห็นเลยว่าเนี่ยหัวหน้าพรรคเราเจ๋งยังไงเนี่ย กับไอ้ลูกพรรคที่แม่งพยายามจะดึงหัวหน้าพรรคไปเดินไปลงพื้นที่เนี่ย เพื่อจะไปช่วยหาเสียงให้ตัวเองคนเดียวนี่นะ ลองคิดกันใหม่นะพี่น้อง หยุดเห็นแก่ตัวไว้สักระยะนึงดีกว่า นะ วันนี้นะ พลเอกรังสีเป็นที่รู้จักแล้วคุณก็แค่ไปแนะนำตัวเองคุณทำป้าย2ป้ายป้ายหนึ่งคือป้ายพี่รังสีเบอร์11อีกป้ายหนึ่งคือป้ายคุณเบอร์อะไรเดินไปเลยแค่นี้พอ ไม่ต้องไปตั้งเวทีไม่มีใครมาฟังหรอก จริงไหมครับพี่น้อง วันนี้พลเอกรังสีคนเลือกแน่ๆก็เลือกอยู่แล้วแต่อีกเบอร์นึงเนี่ยเขาจะเลือกหรือเปล่าไม่รู้นะ ดังนั้น พวกคุณที่จะลงสมัครเนี่ย จะต้องช่วยกันว่านโยบายพรรคเศรษฐกิจคืออะไร5ข้อมีอะไรมั่ง ลงไปพูดให้ประชาชนช่วยกันลงไปพูดหน่อยได้ไหม ไม่ใช่จะรอแต่ให้พี่รังสีลงไปพูดให้ แล้วคุณมีปากไว้ทำไม ไอ้ลงพื้นที่เนี่ยถ้ามันมีเวลาว่างๆชิวๆลงไปพบปะผู้คนทำคอนเทนต์ ไปถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสอะไรเงี้ยผมว่าก็เห็นด้วยนะแต่ว่ามันไม่ว่างเข้าใจไหมครับ ถ้ามันว่างก็อยากให้ไป แต่ถ้ามันไม่ว่างครับก็อย่าบังคับให้ว่างเนี่ยมันก็เกินไป นะ วันนี้ขึ้นเวทีแต่ละครั้งคนดูนะผมดูเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดอะไรช่องอะไรนะช่อง โมเมนตัมใช่ไหม คนดูเกือบ 30,000 ครับ ทางช่องยังบอกโอ้โห ท่านรังสีมาออกวันนี้เรตติ้งกระฉูดเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่ไง ผมนึกบอกว่าเฮ้ย เรามาถูกทางอยู่แล้วพี่รังสีก็บอกเฮ้ยเราเกิดจากโลกออนไลน์เราเกิดจากโซเชียล มึงจะถอยลงไปทำไมกับการเมืองแบบโบราณ มีคนจะตั้งเวทีให้ แกยังไม่เอาเลยนะ แกบอกว่าตั้งไปมึงก็ไปเกณฑ์คนมาฟังกูอีก ถ้าไม่มีคนมาฟังกูก็ ไม่รู้จะไปพูดให้ใครฟังแต่พอกูไปพูดฟังไอ้คนที่มาฟังก็เสือกเกณฑ์มาจ้างมาแล้วมึงจะไปพูดทำไมมันเหนื่อยวะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่านี่คือสิ่งที่พี่รังสีพูดกับผมนะผมรู้ว่ายอมไหม นะ ดังนั้นสสแบบนั้นผมอยากให้สอบตก ผมไม่อยากส่งคนแบบนี้เข้าสภานะ ถ้าคุณยัง ไม่เปลี่ยนวิธีการตามพรรคนะ ส่งคุณเข้าสภาไปก็ไม่มีประโยชน์ นะรีบปรับตัวกันนะ นะต้องฟังยุทธศาสตร์พรรคครับ วันนี้สิ่งที่พลเอกรังสีทำมันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันเป็นโครงการระดับโลกนะครับ เราจะเป็นเส้นทางการค้าโลกนะครับ เราจึงจำเป็นต้องการเสียงข้างมาก เราต้องการสสที่มีคุณภาพ เพื่อไปออกกฎหมายครับ เราไม่ได้แค่มาคิดแค่เงินเบี้ยคนชรา100 200กระจอกครับ เรากำลังจะสร้างงานมหาศาลเพื่อให้คนไทยมีงานทำ มีรายได้เป็นของตัวเองโดยไม่ต้องมาพึ่งพารัฐ นะ ฉะนั้นวันนี้ มีสสบางคนบอกผมว่าเนี่ยเชิญคนมาแล้วเนี่ยไปประกาศไปแล้วหาเสียงไปแล้ว นะครับ ไลฟ์สดไปแล้วว่าพลเอกรังสีจะมา ถ้าเกิดท่านไม่มาเนี่ยจะทำให้เสียเครดิต มึงมีคนดูกี่คนวะ ใช่ไหม มึงมีคนดูกี่คนวะ มึงบอกมึงไลฟ์สดไปแล้วเนี่ยประกาศไปแล้วว่าพลเอกรังสีจะมาแล้วพอถึงเวลาพี่รังสีต้องไปขึ้นเวทีดีเบต คุณบอกไม่มาไม่ได้นะ มึงย้ายบอกพี่รังสีก็ยกเลิกขึ้นเวทีดีเบตกับหัวหน้าพรรคอื่นเพื่อจะไป ตามที่มึงไลฟ์สดแจ้งประชาชนซึ่งมีคนดูอยู่ประมาณ5คนเนี่ยนะ ฮะเยอะไปเปล่าวะ กูดูเสียงผมแหกผมแห้งหมดแล้วเนี่ย นะวันนี้ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ผมขี้เกียจมานั่งอ้อมค้อม ผมเชื่อว่าสิ่งที่พลเอกรังสีทำให้มันมากเกินพอแล้ว หยุดซะ หยุดซะ เรากำลังจะสร้างรถไฟความเร็วสูง เราจะเชื่อมประเทศไทยกับชาวโลก ใช่ไหมครับฉะนั้นพลเอกรังสีต้องเป็นนายกเท่านั้นนะ ถ้าไม่ได้เป็นนายกมึงจะสร้างได้ไง บางคนก็เนี่ยทำไมพลเอกรังสีไม่อยู่ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง ก็มึงเอาชัวร์ไง แต่พี่รังสีบอก ถ้ากูจะอยู่เบอร์100แล้วคนเลือกดีกว่า ถ้าอยู่เบอร์หนึ่งแล้วได้คนเดียวสู้ไม่อยู่ดีกว่า ถ้าแกเลือกได้นะ แกก็อยากจะอยู่เบอร์100แกบอกอย่างนี้ นั่นก็หมายความว่าประชาชนเลือกเราทั้ง 100% ครับ แต่ว่าแกบอกว่าเอ้ย เอานะพื้นที่ที่มันควรจะชัวร์ๆก็น่าจะเป็นเบอร์10ก็เลยขออยู่อันดับ10แต่ตอนนี้โอเคขยับมาอยู่อันดับ9แล้ว เพราะแกมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดปาร์ตี้ลิสต์ถึงแกเบอร์10เนี่ย น่าจะมีสสประมาณอย่างน้อย50คน ทั้งปาร์ตี้ลิสต์ และทั้งเขต ซึ่งการมีสส50-60 คนเนี่ย เราจะเป็น kingmaker เพราะว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าวันนี้ จะไม่มีพรรคไหนตั้ง รัฐบาลเพียงพรรคเดียวได้นะ จะต้องเป็นพรรคร่วม ถึงมันร่วมกันแล้วมันตั้งยังไม่ได้เนี่ย ถ้าเสียงมันยังขาดเนี่ย ถ้ามันต้องมาเชิญเราเนี่ย ใช่ไหมถ้าเขาจะมาเชิญเราเนี่ยก็ต้องยื่นข้อเสนอที่ น่าสนใจให้เราใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ข้อเสนอที่น่าสนใจเราก็ไม่ไปใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ไปเขาก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเขาจะต้องยื่นข้อเสนอที่ดี เพื่อให้เราไปอยู่กับเขา เขาถึงจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ฉะนั้นการเป็น พรรคขนาดกลางมันก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะครับ เราอาจจะเป็นคนกำหนดเกมเองก็ได้ เห็นไหม นี่ไงฉะนั้นสิ่งที่พลเอกรังสีคิดมาแล้วเนี่ย มันเป็นหมากที่ไม่รู้กี่ชั้น แต่ถ้าเกิดว่าประชาชนไม่เลือกก็คือจบไง ก็คือจบแค่ตรงนั้นนะ ก็ประชาชนไม่เลือกก็ไม่ต้องมาพูดอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องมาตีโพยตีพายไม่ต้องมาโทษใครก็ประชาชนไม่เลือกไง แต่ถ้าประชาชนเลือกท่านก็จะทำตามที่ท่านได้ให้สัญญาไว้กับประชาชน มันก็แค่นี้เอง เอาจริงไหมครับ เอาคุณว่าจริงไหม คุณจะมาคาดหวังอะไรขนาดแค่ท่านอยู่เบอร์10ประชาชนยังเลือกไม่ถึงอ่ะแล้วคุณจะมาเรียกร้องให้ท่านไปสร้างรถไฟความเร็วสูงให้คุณมันจะเป็นไปได้ยังไง ดังนั้นจะต้องมีสตินะครับพี่น้อง